สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้วันที่ 18 กันยายน 2566 นะคะ ขณะนี้เวลา 6 นาฬิกา 30 กว่านาทีแล้วนะคะประมาณเกือบ 40 นาทีนะคะเพื่อนๆ FC เรามารอขบวนรถท้องถิ่น 424 นะคะสำโรงทาบนครราชสีมานะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บบรรยากาศเช้าๆที่สถานีรถไฟสุรินทร์นะคะ ให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นรถท้องถิ่นมาถึงประมาณเวลา 7:03 น.ที่สุรินทร์นะคะ ก็จะเป็นขบวนสำโรงทาบนครราชสีมานะคะ เดี๋ยวเรารอเก็บบรรยากาศในสถานี เก็บบรรยากาศในสถานีรถไฟก่อนค่อย รอรถไฟเข้านะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะ วันทำการนะคะของ วันราชการนะคะ ก็เปิดทำการนะคะ เป็นวันแรกนะคะ ก็มี มารอรถกันนะคะ หลังจากขบวนรถท้องถิ่นก็จะมีรถด่วน 22 นะคะ เข้านะคะ 7:29 น.นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็ช่วงเช้าบรรยากาศสถานีรถไฟช่วงเช้าก็จะเงียบๆนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันราชการก็จะเงียบๆเนาะ ค่ะเก็บบรรยากาศให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกัน สดชื่นนะคะ วันนี้อากาศปลอดโปร่งนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าตอนกลางวันฝนจะตกหรือเปล่านะคะ เราก็ไม่แน่ใจนะ เนี่ยเพื่อนเราเห็นน้องๆทหารมาเยอะเลยนะคะนู่น โตกันเยอะเลยนะคะรั้วของชาติมาเยอะเลยนะคะ วันนี้นะ อ้าวแอบถ่ายทหารดีหรือเปล่าเนี่ย น้องๆมาตีตั๋ว ก็คงจะกลับกรมกองกันแล้วนะคะวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังสถานีรถไฟนะคะเขาจะเรียกด้านหลังนะคะ ฝั่งนี้ลงมานะคะ ตอนเช้าก็จะเงียบรถก็จะมารอก็จะมีรถตุ๊กๆมอไซค์นะคะเรียกใช้บริการได้เลยตามชอบใจนะเพื่อน ถ้ามาสถานีรถไฟสุรินทร์ การเดินทางรถไฟจะ ถึงจะช้าหน่อยแต่ว่าเราว่าปลอดภัยกว่านะคะเพื่อนเพราะว่า เป็นการ เดินทางบนท้องถนนที่ปลอดภัยที่สุดนะ แล้วก็ความเสี่ยงจะน้อยกว่า รถอื่นๆนะคะ อันนี้ก็เก็บบรรยากาศให้ชมกันโน่นไปโน่นก็วงเวียนน้ำพุนะคะเพื่อน ตรงนี้ก็ไป ซ้ายมือก็ไปบขส.สุรินทร์นะคะเดี๋ยวเรารอขบวนรถนะคะเพื่อน FC อันนี้วงเวียนช้างมาแล้วนะคะรถเข้ามาละ
รถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น ป้ายบอกเวลารถนะคะ แต่ละขบวนนะคะมาถึงเมื่อไหร่นะคะก็จะมีบอร์ดบอกเวลานะคะเพื่อน ก็จะมี หลังจากขบวน424เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นขบวนรถเร็ว141นะคะ มาถึงสุรินทร์ก็ 7:29 น.นะคะขบวน141นะคะ ขบวนรถเร็วนะคะ รถขบวนนี้จะถึงสุรินทร์ก็ 6:55 น.นะคะ FC นะคะ
ท่านจะใช้ขบวนเข้าเทียบชานชาลาที่ 1 ครับ
มาแล้วนะคะ FC ขบวนรถเข้ามาแล้วนะคะ
ร่วมเป็นขบวน2ผิดเพื่อรับขบวน 424 รับส่งจากปลายทางสถานีนครราชสีมาครับ
อันนี้ก็คือขบวน424สำโรงทาบนครราชสีมานะคะ วันนี้ก็วันที่18นะคะ วันจันทร์ที่18กันยายน2566นะคะขบวนท้องถิ่น424สำโรงทาบนครราชสีมานะคะ จอดสุรินทร์ก็ 6:55 น.นะคะเพื่อ ก็จะออกจากสถานีสุรินทร์ 7:03 น.นะคะ เก็บบรรยากาศให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะคะตอนเช้า สะดวกโดยสารโดย การรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะเพื่อนก็เช็ค ตารางตั๋วการเดินทางได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถท้องถิ่น สำโรงทาบนครราชสีมานะคะ
ห้ามสูบบุหรี่ภายในอาคารสถานีและบนขบวนรถ ท่านใดฝ่าฝืนต้องมีโทษตามกฎหมาย ขอบคุณค่ะ
Smoking is prohibited in the station area and on trains. Please smoke in the provided smoking zone only. Thank you.
ฝั่งนี้จะย้อนแสงนิดนึงนะคะ FC รถไฟก็จะออกจากสถานีแล้วนะคะ ปลายทางก็นครราชสีมานะคะเพื่อน
ขบวน 424 ออกจากสถานีสำโรงเรียบร้อยแล้วครับ และส่งผู้โดยสารถึงสถานีนนทรี นอนเต็มเรียบร้อยแพร่ราชบุรีรัมย์เป็นถึงสถานีต่อไป
รถไฟก็ ออกจากสถานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ FC เราก็พาเพื่อนๆ FC มาชมสถานีรถไฟก็ หวังว่าเพื่อนๆ FC ก็คงจะ พอได้รับความรู้ความบันเทิงจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะก็ เข้ามาชมช่องของเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesได้ ทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ